สวัสดี ซื้อของมาไว้ใส่หน้าร้อนแล้วนะ เอ้าคนโง่เนาะ มันมีมาจากอเมซอน ซื้อขาสั้นแล้วมาใส่ สามตัวจะเอามาใส่กับ เดทจ้ะ หน้าฮ้อนหน้าฮ้อน ทำไปด้วยเก็บไปด้วยก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวก็อันผู้ตรวจสอบคุณภาพมาอีกแหละ ฮะลงไปข้างล่างก่อน คณะกรรมการตรวจสอบผู้อยากรู้อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ได้วะนี่ เอ็กซ์ เอล แค่นี้มีสามตัว นี่ไง วันนั้นมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ก็เลยซื้อมาเพิ่ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เวลาเราใส่น่ะมันจะได้เป็นพอดี ใส่ละ อีสาธิตท่องจันทร์ไง นี่เด้เวลาเราใส่เป็นบ่ละ เราใส่เข้าไปขาก็สิใส่ประมาณนี้เพราะว่า เดทเท่ากับสิสั่นประมาณนี้เห็นบ่ละเวลาเรานั่นมันก็บ่น่าเกลียดจังซี่นะ ที่จริงฝรั่งเขาไม่ถือหรอกใส่กางเกงในอะไรก็ก็ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะซื้อไว้ใส่ที่ไทยด้วยไง เพราะว่ามันร้อนน่ะที่เมืองไทยถามว่าทำไมไม่ไปซื้อที่ไทยล่ะผ้ามันก็ต่างกันนะเธอ ดูคุณภาพผ้าหน่อย อันนี้สามตัวร้อยค่ะ สามตัวร้อยโคนค่าส่งไม่ได้เสียนะคะ ก็เลยซื้อ ได้กางเกงแล้วมันก็ต้องมีเดทบ่ อันเดทซุ่มกองอยู่ใต้ห้องนอนพ่อใหญ่นั่นมึงก็ยังบ่ได้ใส่นะคะอีคุณน้อย แต่มึงก็ได้จริตซื้อมาอีกแล้วนะคะ มันเป็นความสุขน่ะ สุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ข่อยบ่ได้เสียเงินนำอัน นำอันเลขเบอร์ปานใดดอก ข่อยเสียนำของกินก็เสื้อผ้านี่ ค่อยขออนุญาตเอาลงข้างล่างนะโต๊ะมันเด้ง อะเก้ยมึงซื้อไปเผาหน่อย ของเก่าไปของใหม่ก็มา ฮัลละฮัลละฮัลละ เสื้อผ้ารอบนี้ที่สิเอาไปใส่อยู่เมืองไทยนะคะกลับบอกกลับมานะคะเสียไว้ในอันอพาร์ตเมนต์เจ้าของ มันมีเวลาไปรอบหน้าก็บ่ต้องขนเสื้อผ้าแล้วเพราะว่าของรอบที่แล้วก็มีแน่แล้วนิดๆนะคะ มีถูกชุดชุดใส่ชุดไปบอกไปวัดก็สิซื้อไว้ เที่ยวที่แล้วก็มีชุดไปวัดประสินตัดมาแต่เล่ายังบ่ได้ใส่นะ ไปรอบนี้ก็คือมีเยอะแล้ว บัดนี้ขากลับมาเนี่ย บ่บ่เอาเสื้อผ้ามา เอาสิเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวสิกลับไปเคลียร์ไปเมียน ซื้อมาไว้ถ้าใส่นี่ นี่ค่ะ ซื้อมาใส่อัน นี่ไง ลายเสือเธอ ใส่ขาส้มกับพวกนี้มันก็เริ่มไปแล้วเด้ที่แม่หน่อยซื้อมาแทนนี่มันหยังเด้ซุ่มเก่าๆมันก็เริ่มยุ่ยเริ่มขาดแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็สิได้เปลี่ยนทั้งล็อตแม่นบ่ล่ะแม่หน่อยก็ซื้อมาอีก ซุ่มนี่กับซุ่มที่ซื้อมาเมื่อนี่เป็นร้านเดียวกันค่ะเป็นคนขุนหาญ เป็นคนขุนหาญแต่เขาอยู่อันนอกอำเภอไปประมาณ หกเจ็ดโลค่ะแต่ว่าเขาอยู่คนละเมืองกันไปหน่อยในสวีเดนนะเขาเป็นคนขุนหาญศรีสะเกษคือกันนี่เด้ ออกลายมันเลยออกลายให้เห็น ลายเสือขาวดำ นี่ไงซื้อมาไว้ใส่ไงเพราะว่าพวกชุดอยู่กับบ้านน่ะมันก็เริ่มงอกเริ่มยวดเริ่มยุ่ยเริ่มย่านแล้วมาล่ะ นี่กะ หนึ่งชุด ก็จะมีทั้งขาสั้นและขายาวนะอันนี้ชุดซ้าง ขายาวชุดซ้าง ใส่ออกข้างนอกก็ได้ไงหน้าร้อนนี่ นี่ไงมันจะเป็นคอวีมันเลยมักเสือคอวีมันเสียให้เข้าแบบเผิม แล้วก็ได้ช้างมาแล้ว ช้างมาแล้วช้างช้างอุ้ยเยอะนะนี่ยังไม่ถึงครึ่งลังนะเธอใจเย็นนะ ทำไปด้วยแล้วก็พับไปด้วยแต่เขาพับมาน่ะมันสวยนะแต่อีนี่ลื้อมานี่ ลื้อออก ไปแล้วพับบริคือเขาดอกว่ามันร้านขายผ้าเนาะ นี่เดทอยู่นี่ ก็ซื้อผักมาเมื่อไรไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้สร้างซื้อผักน้ำเขา อันอยากได้ผักบุ้งก็เลยได้ผักบุ้งสองห่อนี่ อันเขาขายห่อละยี่สิบห้า ถ้าซื้ออันหาห่อ สิได้ห่อละยี่สิบแล้วก็แถมหนึ่งเอ้ยเขาก็เอาเป็นแพ็คตัวเนาะ ก็ได้ผักผักบุ้งไม่น่าสิเอามาห้อยใส่กระถางคือเก่าล่ะ ไว้กิน มาเนียนผักอีตูเคยซื้อมาอยู่ได้แต่มันบ่ขึ้นแต่ว่าก็ลองเอาอีกอ่ะนี่เขาแถม มาเนียน มันบ่ครบไม่น้อยก็เลยสั่งเป็นนั่นเสียไปให้น้องชายพ่อใหญ่ดอกเพาะให้แล้วปลูกแล้วมันขึ้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไปโรงเรียนแล้ว สิส่วนพ่อใหญ่แว เอาไปให้น้องชายพ่อใหญ่เพาะให้เพราะว่าเขามีห้องใต้ดินอันนี้เขาบอกว่าบอกฮุงบอกฮุงสามเดือนพี่น้องมะละกอสามเดือนต้นเตี้ยติดผล พาเรตทนทานไวรัสไวรัสบ่หายแดดมันจะทนทานความร้อนความหนาวกูบ่ล่ะ หยอดเม็ดสองเท่าของขนาดเม็ด หยอดหนึ่งเม็ดสองเม็ดต่อหลุม ปลูกต้นกล้าม มันมีจักเม็ดอะไรนี่ โอ้หลายอยู่ดิหลายอยู่ดิเดี๋ยวสิบอกเราเพาะหมดนี่แหละ อันนี้สองอันนี้สิแยกไว้ให้น้องไส้แล้วจัดการให้ ส่วนสองอันนี้สิรัจริตเฮ็ดเอง ผักอีตูผักอีตูสองแบบเลยนี่พี่น้อง ใบไงกินหอม อันนึงมันของเกียไต อันนึงของบริษัทที่ยังนี่ สาม เอ เอ๊ะมันเป็นสองแบบเนาะผักอีตูนะ กับผักบุ้งเดี๋ยวจะจัดการเอง ส่วนบักฮุงให้เขาเพาะให้นะเพราะเขามีห้อง อุณหภูมิข้างล่าง เรื่องซื้อเสื้อผ้าเรื่องซื้อของไว้ใจเราเถอะ กูซื้อได้ทุกวัน <laughs> สุดไม่ไง สุดไม่ไง สุดตมโซมเต็มเซมนั่นแหม สุดตมลมนี่ใส่นอนใส่เหรียญใส่ยูเฮือนใส่ออกข้างนอกหน้าห้อน โอเซ่ สื่อสีแสดล้วนละนะ ไปเอาอย่างสีทึบๆเดี๋ยวสีแยกขาสั้นขายาวอันนี้ขายาว นี่ขาสั้นโต๊ะนะเสร็จแล้วนะคะบสันว่างสภาบ่ได้ มันจะแซ่บ อุ้ยสีนี่ไหมสมงาม งามเลิศ อันนี้ขายาวเป็นผ้านุ่มๆนี่ไง ก็ใส่สบาย นี่ไงหน้าร้อนสวีเดน ขาห้าส่วนนะคะเป็นขาบานขาห้าส่วนขาลอยๆน้อยๆนี่ ใส่สบายสบาย ใส่ออกไปเลี่ยนก็ได้จักหน่อยเฮาก็สิได้ใส่ไปเลี่ยนสุดซุ่มนี่ซุ่มขายาวนี่ อีกจักเดือนหนึ่งสองเดือนเฮาก็ได้ใส่ไปเลี่ยนแล้วนี่ใส่ไปอบรมได้ แม่น้อยซื้อมาแบบเดียวกันสองชุด สีละชุดแบบเดียวกันค่ะกับที่แม่น้อยรื้อออกนี่ บ่แพงค่ะ คันแพงค่อยบ่ซื้อค่ะ แล้วค่อยซื้อเสื้อผ้าร้านนี่โอเคเพราะผ้าน่ะใส่แล้วคุ้มเห็นบ่สุดขาทรงขาสั้นแม่น้อยใส่อยู่นี่มันคุ้มผ้ามันดี อีกอย่างก็บ่ได้ขายแพง อันนี้นะก็ออกลายมันเลย จะเปิดแค่หนึ่งตัวนะเพราะว่ามัน ค่อยสั่งมันมีอยู่สองตัวค่อยเลยเอาหมด ลายเสือตัวหนึ่งสีออกสีม่วงตัวหนึ่งสีออกสี เทา เทาไม่น้อย ก็จะเทาแหละ เป็นเสื้อใหญ่ๆโคร่งๆแล้วใส่กับเลกกิ้งค่ะ นี่ไงเราใส่กับเลกกิ้งขาสั้นเราก็ไม่น่าเกลียดเพราะมันปิดหน้าท้องใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ปิดอิมิแล้วด้วย แล้วก็ใส่ขาสั้นที่เราซื้อเมื่อกี้ไงพี่น้องเห็นไหมโครงการวางแผนแล้วผ้าพวกนี้ไม่ต้องรีด มันเป็นผ้าไหมอิตาลี ซักแล้วก็ตากแล้วก็ใส่ได้เลยนี่คือสิ่งที่แม่น้อยต้องการ ไม่ต้องรีดให้วุ่นวาย อ้าวมึงแกะยางออกแล้วมึงไปไว้ใส่ละน้อยบัดนี้ พี่น้อง อันนี้เขาสิม้วนๆเก็บจังซี่ ตอนลื้อมันก็โอเคอยู่ดอกตอนเอาเข้าคืนมันบ่คือเก่าเนาะ โอ้ยชีวิต อันแสนจะยุ่งเหยิง นี่เขาบอกว่าเฮ็ดแบบนี้ไว้เวลาซักแล้ว อุ้ย ห้าสิบโครนตัวนี้นะ นี่เด้เขียนเขียน ราคาห้าสิบโครนนี่ไงเสื้อแบบนี้น่ะมันใส่ได้ทั้งปีทั้งชาติเพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวไงพี่น้อง แล้วมันเป็นนั่น oversize ไงมันก็จะใส่สวยใส่กระเลกกิ่งไง ว่าสั่น นี่เด้สวยอ่ะมาสิเอาสองโตแล้วปากแปรก็สิจมอีกก็กูเอาตัวเดียวเอาผู้เดียวก็ได้วะ สิซื้อให้แล้วเว้ามากเว้ามากแต่ใส่อยู่นี่นะ อันสำคัญคือห้าสิบโคนหนึ่งแหมซื้อเบียร์ขวดหนึ่งก็บ่ได้แหมห้าสิบโคนนั้น ซื้อให้ใส่แล้วเว้าดู และแล้ว และแล้วมันก็เป็นอันสุดท้ายกล่องนี้ไม่ไม่แกะนะ ฉันคิดว่าฉันจะได้แพ็คของให้คนอยู่นะ นี่แหละที่ฉันหมายปลองและฉันเล็งไว้แล้ว สี่ตัว นี่ไงเธอ นี่ไงที่ฉันเตรียมไว้ มีกระเป๋าหน้าสองข้างนะไว้จกไว้จก นี่ไง ไว้จก กางเกงที่ฉันซื้อไว้มันก็จะพอดีเห็นไหมเธอ ลายสวยไหมเธอ เห็นไหมมันเป็นผ้าฝ้ายปนลินินค่ะ ถ้าซักซักแล้วบัดนี้ใส่โดนโดนแห้งนิ่มแห้งใส่สำบายนี่ มันสิเป็น ข้อจีนกับ ข้อปกค่ะที่แม่น้อยสั่งมานะ เป็นเป็นทรงเป็นทรงแบบนี้แหละแต่คนละลาย แม่น้อยสั่งมานะอ้าวเห็นบ่แม่น้อยกับพับอะไรคือเก่าเห็นบ่ ก็บอกแล้วว่าฝรั่งเฮ็ดนอตเกิน ข้อยก็สิได้ใส่ไปอบรม อาทิตย์ละโตละโตเขาคุ้มแล้ว ใส่ทุกใส่เดือนหนึ่งกะไปเดือนหนึ่งกะสี่เทื่อเนาะ สี่โตนี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนี่บ่ต้องใส่อีกกะคุ้มอยู่ได้จ้ะมีแต่ลายงามๆอันนี้ลายลายนกยูง ลายนกยูงสวยนะ ลายนกยูง อันนี้อันนี้เป็นคอเชิ้ตนะ มีกระเป๋าจกหมดเลยเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง อันนี้เป็นคอจีนมีแต่ลายงามๆอ่ะเห็นปะลายมันอ่ะกิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ อันนี้ลายอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันสวย ซี่โต โตละโตละอาทิตย์อาทิตย์ ไปใส่นั่นก็สวยปะเกือบหัวโตก็มีเกือบตุ๊กตาก็มีเป้ก็มีแล้ว เตรียมพร้อมสุดๆเลยเด่น ใส่สองเทือก็คุ้มเลยนี่ โตบ่กี่บาทได้นี่ บ่ได้เงินมีหน่อยได้กันสิมาขายของแพงเสียใจนะ มีแต่โตงามๆมีแต่ลายสวยๆอ่ะเธอ เมื่อแล้วมือนี่ เปิดแต่เต้าเศร้า เมื่อเช้าก็เปิดกระเป๋า ล่างของ หมดแล้ว เหลือเหลือที่ที่ซิมานี่ก็คือ เหลือ สั้นล่างถ้วยนี่สั่งแล้ว มาอาทิตย์หน้าสั้นล่างถ้วย อาทิตย์หน้ามาชั้นวางถ้วยน่ะ น่าจะหมดแล้วนะในใบสั่งยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากศุกร์เสาร์แล้วขันวันศุกร์กับวันเสาร์นี่ขันเฝ้าเฟดก็คือมึงนี่เสียเงินแน่นอนเพราะเขาอ่อนเขาอ่อนยังมาขึ้นทุ่มหนึ่งนี่มึงกับปากเตยไปเบิ่งแล้วมึงก็อดใจบ่ได้บัดนี้มึงก็ไปกดน้ำเขาบัดนี้เออ แต่มันสวยดีเลย กับปากแตก มันว่าพี่น้องสิใส่ว่ามันงามดีเด้ อ๋ออ๋ออ๋อตะคิว โอ้บ่ได้สิตายถ้าให้เท่าดอกสิตายก่อนบ่ได้เท่าเปียมึงติเท่าเลย คือมันงามอ่ะ ใส่แบบมั่นใจแบบว่าถอดสูทเด้ง ใส่แบบว่า สาธิตท่องจันทร์นะ นี่เด้ย่ำห้อง กองพากับบังบ่เป็นใจเนาะ นี่เด้ จักมึงนี่เด้ของมึงอยู่ใส่น้อยๆปันเขาสิเห็นนะมึงเนาะ นี่เด้พี่น้องเห็นบ่ มันก็จะสวยนี่ไงเวลาเรายื้อได้ยื้อหลังนู่นนี่นั่นถ้าเราใส่ขาสั้นเข้าไปใช่ไหมมันก็จะโอเค มันก็จะไม่น่าเกลียดไงเพราะว่าเรามีเลกกิ้งสีดำขาสั้นใช่ไหมล่ะ มันก็โอเคขนาดบ้านนี่นะสุดไหวน้ำก็ยังงานเอาจริงมันก็บ่ผิดปกติหรอกแต่ความรู้สึกของคนไทยก็เออเอากันอู้จ่าตาจริงๆนะเห็นบอกพี่น้อง สีสีสีลาย ผ้ามันงามเนาะ แงะไปแงะมาอยู่นี่สวยอยู่นะ สวย กำลังติดอันนั้น เพชรพลอย สวยกว่านี้จะมีอีกไหมพูดแล้ว สวยไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า เก็บสมบัติก่อนบาทนี่